ต่อไปจะเก็บอะไรกันต่อ
ผักครับผักคะน้า
ผักน้า ดึงอย่างนี้เลย
ใช่ครับ เราก็ไป ล้างอีกที
แล้วที่ตัดแล้วก็ไว้เป็นปุ๋ยอย่างเงี้ย
ครับ
รากเลิกครับ รากแป้งทอดแล้วเราก็นำไปล้าง แล้วก็ไปประกอบอาหารกัน ไปเลยครับเดี๋ยวเอาไว้ที่
ครับ
วันนี้อะฮะวันนี้เป็น EP แรกนะครับในการทำงานในฐานะที่ปรึกษาด้านสื่อนะประชาสัมพันธ์ของกรมราชทัณฑ์นะครับผมแล้วก็ได้มีการถ่ายทำ EP แรกนะครับ มาพบเจอกับ พี่น้องเรานะฮะที่เพิ่งออกมาแล้วก็ได้นำ เขาเรียกว่าความรู้ ทางด้านเกษตรทฤษฎีใหม่โคกหนองนานะครับผมมาปรับใช้ในพื้นที่ที่บ้านเขาในเขาเรียกย่านอะไรนะบางบัวทองสุพรรณบุรีใช่ไหม
ใช่ครับ
ย่านนี้
ใช่ครับ
กับคุณเสรีที่นั่งข้างผมเนี่ยฮะก็เรียกว่าเป็นอดีตพี่น้องของเราที่ พ้นออกมาแล้วนะแล้วก็ได้นำความรู้ที่ได้อบรมมา14วันช่วงอยู่ในเรือนจำเนี่ย
ค่ะ
เป็นเหมือนกับ โครงการของพระองค์ท่านนะ
อือฮึ
ของพระเจ้าอยู่หัวของเราที่พระราชทานมอบให้กับกรมราชทัณฑ์ ให้นำมาถ่ายทอดความรู้ให้กับผู้ต้องขังที่จะพ้นโทษ
ค่ะ
นะครับผมเพื่อนำมาเลี้ยงตัวเป็นความรู้ในการที่จะมา ทำให้เกิด ความสุขความสงบอย่างยั่งยืนในครัวเรือน ซึ่งสามารถทำได้จริงแล้วก็เห็นเป็นรูปธรรมได้
อืม
ตรงนี้ก็ได้มีการ มาถ่ายทำกันเพื่อที่จะประชาสัมพันธ์ให้กับบุคคลภายนอกได้รับทราบนะครับถึงกิจกรรมต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะฮะแล้วก็เป็นการเผยแพร่ตัวโครงการด้วยเป็นเรื่องของความรู้ที่ ตัวผมเองร่วมกับทางกรมราชทัณฑ์ได้มาร่วมทำงานให้ ร่วมทำงานคลิป EP นี้ให้มันเกิดขึ้นครับ
อืมซึ่งตัวแพทเองก็เคยผ่านการอบรมโครงการนี้มาแล้วก่อนที่จะออกมาอือฮึ
ใช่สนุกมากตอนนั้น น่าเป็นปลายเดือนธันวาก่อนปล่อยตัวนะครับ14วันช่วงนั้นจำได้แม่น
อือฮึ
เพราะว่าต้องอบรมทุกวันตั้งแต่เช้ายันเย็นนะฮะแล้วก็มีการปฏิบัติจริงลงมือทำจริงนะ แล้วผมยังได้รับเกียรติอีกเป็นหัวหน้ากลุ่มด้วยซึ่งต้องดูแลคนแบบ หลายสิบคนน่ะแล้วเราจะต้องคอยจ่ายงานแล้วต้องควบคุมงานทุกอย่างให้มันเสร็จไปตามที่ทางหัวหน้าเขาได้สั่งงานไว้ว่าวันนี้จะต้องทำแบบนี้แบบนี้ต้องเสร็จแบบนั้นแบบนี้ต่อไปต้องทำอะไร เราก็ต้องคัดเลือกคนที่เขาเหมือนกับมีความสามารถเฉพาะด้านต่างๆเนี่ยคือเขาเรียกว่าใช้คนที่ถูกกับงาน
อืม
เรียกเป็นว่าเป็นผู้บริหารกันนะแต่ว่าเราก็ลงมือไปทำจริงกับเขาด้วยนะ
โห ค่ะ
คือเราต้องเป็นแบบอย่างไง เพราะถ้าเราอู้หรือเราหนักไม่เอาเบาไม่สู้เนี้ยลูกน้องก็ว้า อีแพทแบบไม่เอาเลยแล้วจะไปทำทำไม เพราะฉะนั้นเราต้องทำให้เขาเห็น เรียกว่าตลอด 14 วันนะได้แผลมาเยอะ แผลจากการขีดข่วนต่างๆ
อ๋อ
จาก หญ้าที่มันบาด จากการ ตัด ตู้นี้นั่นสารไม้ไผ่อะไรเงี้ย ซึ่ง มันก็เป็นเรื่องปกติในการทำงานนะครับผม แล้วก็แน่นอนผลผลิตออกมาสวยงามนะ ก็เขาเรียกว่าเป็นแปลงทดลองในเรือนจำ ครับ ก็รู้สึกมีความภูมิใจ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย มันก็เป็นการทดลองไงใช่ไหม เราก็อยากจะมารู้ว่าถ้านำมาปฏิบัติจริงแล้วมันจะเป็นยังไง เพราะว่าในส่วนตัวผมเองเนี่ยตั้งแต่ออกมาก็มีงานในวงการงานเพลงต่างๆ ยังไม่ได้กลับไปนำความรู้ที่เคยอบรมน่ะนำมาใช้จริงเลย นะครับ บวกกับสภาพพื้นที่ละแวกบ้านก็ยังไม่ได้มีความพร้อมด้วย แต่เราก็มีความคิด ว่า ในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยในสภาวะโลกที่มันเปลี่ยนแปลงเร็วนะ แล้วก็เรื่องของความไม่แน่นอนของชีวิต ต่างๆ สามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา เช่นอะไร โรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ในทุกวันนี้เราไม่สามารถที่จะ ออกไปไหนมาไหนได้อย่างปกติ เราไม่สามารถที่จะออกไปตลาดออกไปจับจ่ายซื้อของ เราจะทำยังไงให้อยู่ได้ยั่งยืน ด้วยตัวเองนะ อันดับแรกเลยก็คือเรื่องของเกษตรทฤษฎีใหม่โคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง มันก็ผุดขึ้นมาในหัว นะครับ ก็เลยได้เกิดโครงการนี้ดีๆขึ้นมา เราก็เลยเหมือนกับว่า EP เนี้ยเป็นการนำพาตัวผมเองด้วยแล้วก็ทุกคนที่ชมด้วย มาดูกันนะว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จในการทำโคกหนองนาเนี่ยที่นำความรู้มาใช้ได้จริงในชีวิตจริงเนี่ยเขาทำอะไรกันยังไงและทำยังไงถึงจะประสบความสำเร็จ
อืม
นะก็เลยได้มาพบคุณเสรี
ซึ่งก็คือคุณเสรี
ชายที่บ้านของเขานะเป็นละแวกชุมชนของชาวมุสลิมด้วยก็
อืม ซึ่งบรรยากาศดีมากเลย
โหบรรยากาศดีมาก
แล้วแบบ
อากาศมันถ่ายเทเนี่ยมีเสียงไก่นี่ไหมที่ได้ยินนะมีเสียงปลาว่าย
อืม
มีเสียงโอ้ลมโกรกมีผลไม้มีอะไรให้ดูตั้งเยอะแยะมากมาย แล้วก็ละแวกใกล้เคียงก็ โล่งๆอ่ะไม่มีตึกไม่มีอะไร
ค่ะ อือฮึ
นะเราอย่างเราแบบคนเมืองโตมาในเมืองอย่างเงี้ยพอมาเจอบรรยากาศอย่างนี้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันปลอดโปร่ง มันโล่งมันสมองมันแบบ มันโปร่งอ่ะมันดีนะก็เป็นบรรยากาศที่ ในชีวิตจริงก็ไม่ค่อยได้มาสัมผัส
อืม
เนี่ยการมานั่งกินข้าวอะไรต่างๆทำกับข้าวกินกันคุณใช่กับข้าวก็ทำจากนี่แหละที่คุณเสรีก็ปลูกเดี๋ยวให้เขาเล่าก็ไม่ได้อวยนะ
เห็ด อ่าที่เราปลูกค่ะ รับใช้
อร่อยทุกเมนู
อื
นะครับอร่อยมากโดยเฉพาะเห็ดชุบแป้งเนี่ยชอบ
ม เดี๋ยวซื้อแป้งทอด
คือ โดยส่วนตัวเป็นคนชอบทานเห็ดอยู่แล้ว
อ๋อ
อย่างปกติเนี่ยถ้ามีพวกต้มยำหรือเวลาไปร้านอาหารหรือไปกินที่ไหนเนี่ย เห็ดจะเป็นสิ่งแรกๆที่ผมตักกิน เพราะผมว่ามันอร่อยแล้วก็ ไม่ค่อย มันไม่มีกลิ่นอ่ะมันอร่อยรสชาติมันกลมกล่อมแล้วก็ มันไม่ใช่เนื้อสัตว์
ค่ะ
หลังๆเป็นไรไม่รู้แบบ ไม่ค่อยอยากกินเนื้อสัตว์
อืม
เห็ดนางฟ้าภูฐานเก็บจากบ้านจากโรงเพาะเห็ดสดๆแล้วเก็บวันละครั้งสองครั้งด้วยนะ
บ้านแล้วก็มาทำสดๆเลย ชุบแป้งทอดสดๆอือฮึ
เก็บทุกวันนะแล้วก็มีผักอีกเยอะแยะมากมาย
ค่ะ ผักเยอะแยะก็มาจากสวนที่คุณเสรีปลูก
ใช่แล้วก็ยังมีห่อหมกเห็ดอีกอันเนี้ย
ไม่ต้องซื้อเลยสักอย่าง
ไม่ต้องซื้อเก็บเอาเลย
อืม
ปลูกเราทำอะไรได้อย่างนั้นเลยเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่าเกษตรทฤษฎีใหม่
อืม
โคกหนองนา
อืม
นะครับตอนแรกผมสะดุดกับอะไรรู้ไหมไก่ กับครอบครัวของมัน
อ๋อ
ใช่ผมชอบลูกเจี๊ยบ ตอนเด็กๆแบบจะชอบลูกเจี๊ยบแบบย้อมสีไง
ค่ะ
เด็กเด็กยุครุ่นใหม่คงไม่เคยเห็นละมั้งนะ คือชอบลูกเจี๊ยบตัวเล็กๆมันน่ารักดีแล้วเวลามันอยู่กับแม่มันอ่ะ
อือฮึ
มันจะน่ารักอ่ะมันจะแบบจุกจิกจุกจิกอยู่กันรวมกลุ่มหลายๆตัวมันน่ารักดีผมก็แอบมองอยู่ลูกไก่
อือฮึ
ทีนี้พอเข้ามาเจอคุณเสรีมาแนะนำเรื่องแปลงผักแล้วก็บ่อปลาอะไรต่างๆก็รู้สึกทึ่ง
ค่ะ
ว่าในพื้นที่แบบ
แค่เนี้ย
แค่นี้ไม่ต้องมากอ่ะแต่ก็สามารถทำได้
ค่ะ
ซึ่งทุกคนไม่จำเป็นต้องมีที่ทางอะไรมากมายก็สามารถนำเกษตรทฤษฎีเนี้ยโคกหนองนาเนี่ยไปปรับใช้ได้
อืม
แล้วมันใช้ได้จริงด้วยแล้วเราปลูกในสิ่งที่เรากินที่เราใช้
ค่ะ
ไม่ต้องไปปลูกอะไรนอกเหนือจากนั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอผลผลิตมันออกมามันก็สามารถใช้ได้จริงเก็บกินได้จริง
ขายได้ด้วย
ขายได้ด้วยถ้ามันมีจำนวนเพียงพอ
แล้วยังปลอดสารพิษ
ปลอดสารพิษ
ที่สำคัญว่าเรา
มากแล้วก็สดที่แน่สด
ค่ะ ค่ะ
อร่อยเราควบคุมประทับใจมาก
ประทับใจเลยใช่ไหมคะ พอเข้ามาเจอแบบเนี้ย
ใช่
อืม
ชีวิตบั้นปลายอาจจะมีพื้นที่อะไรทำพวกนี้ก็ได้ไม่แน่เหมือนกันนะ
โอ้อันนี้คือผุดไอเดียวันนี้เลยใช่ไหมคะว่าแบบ ไม่แน่ว่าอนาคตบั้นปลายแพทอาจจะ
ก็ไม่แน่เหมือนกัน ใช่
ทำอะไรแบบนี้ก็ได้
แก่แล้วสภาพไม่ไหวแล้วไม่มีใครอยากฟังร้องเพลงแล้ว เล่นดนตรีเล่นกีตาร์ไม่ไหวนิ้วล็อกเนี่ยทำอะไรกินล่ะ เนี่ยมาปลูกมะม่วงปลูกผัก ก็เป็นไปได้นะ
อืม ค่ะ แสดงว่าแสดง
<laughs> ก็ร่มรื่นดีมีความสุขดีแล้วมันแบบสงบเงียบ
ร่มรื่นดี ค่ะ ค่ะ
มันอยู่แบบพอเพียงแล้วก็ไม่ต้องไปหมุนตามกระแสอะไรเหนื่อยนะบางทีชีวิตคนเราบางทีต้องไปอยู่ใน
อืม
สังคมโลกาภิวัตน์อะไรต่างๆเนี่ยมันเหนื่อยเหมือนกัน พอเรามาอยู่นิ่งๆอยู่กับตัวเองอยู่กับครอบครัวอยู่กับต้นไม้ใบหญ้ามันก็สงบไปอีกแบบ
ค่ะ
ปลูกผักนะว่างๆก็นั่งวาดรูปไปดีดกีตาร์โอ้มีความสุข
อืม
เนาะก็เป็นอีกวิถีหนึ่งที่อยู่ในหัว มีแมวเดินด้วยเห็นไหม
ค่ะ
จริงๆแล้วชีวิตคนเรามันไม่ต้องการอะไรมากจริงๆมันถูกสอนตั้งแต่อยู่ในเรือนจำแล้วนะ
ค่ะ
ในเรือนจำก็สอนอะไรบ้างก็สอนให้เราใช้เงินวันแค่วันละไม่เกิน300 บาทใช่ไหมให้มีชุดได้เสื้อผ้าได้ไม่เกิน5ชุด มีล็อกเกอร์เล็กๆเท่านั้นเองเก็บของสะสมของอะไรไม่ได้นะเป็นนักสะสมไม่ได้
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็ข้าวของเครื่องใช้ก็ให้มีแค่อย่างละอันอะไรต่างๆแล้วก็ที่หลับที่นอนก็แค่เพียงพอดีตัว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราถูกบ่มสอนมา10 กว่าปีจากเรื่องของชีวิตการเป็นอยู่เรื่องของความพอเพียงอยู่แล้ว พอเรามาอยู่ในชีวิตจริงที่ เราได้กลับมาอยู่ในสังคมปกติแล้วเนี่ย แน่นอนฮะ โคกหนองนาเนี่ยมันตอบโจทย์อยู่แล้วเรื่องความพอเพียง
ค่ะ อือฮึ
พอกินพออยู่พอใช้พอร่มเย็น
ค่ะ
นะเราก็ ทำเท่าที่ทำได้ ทำเท่าที่พื้นที่เรามี
อือฮึ
นะแล้วก็ปลูกเฉพาะที่เราใช้ที่เรากิน
ค่ะ
นะแล้วก็ถ้าเหลือมากก็ค่อยจ่ายแจกหรือจำหน่าย
อืม
เนี่ยอันนี้ก็คือเป็นแกนหลักของโคกหนองนาครับ
โครงการ สำหรับคนที่มีพื้นที่จำกัด
ได้หมดตามโคกตาม
อือฮึ
คลองไส้ไก่ตามแปลงผักโอ้ได้ทุกอย่างกระถงกระถางได้หมดอ่ะ คือฟรีสไตล์
ค่ะ
นะแล้วก็มีหลายชนิดด้วยมีทั้งผลไม้
อืม
ไม้ใหญ่ไม้เล็ก
มะม่วงกล้วย
พืชสวนครัว ไม้เลื้อย
ค่ะ
นะแตงกวาบวบนู่นนี่นั่น
อืม
นะตะไคร้ก็มีเห็นไหม
ค่ะ
โอ้โหมันแล้วก็ไม้ประดับสวยงามก็ต้องมีนะไม่ได้มีแต่ไม้แค่ใช่สร้างบรรยากาศให้มันดูสวยงามดูร่มรื่นอ่ะ
เพื่อสร้างบรรยากาศให้ ค่ะ นี่น่าจะเป็นครั้งแรกที่แพทได้มีโอกาสได้มา กินข้าวทานข้าวแบบ
ใช่ ครับ
ในเถียงนาน้อยอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ใช่น่าจะเป็นครั้งแรกเลยที่มานั่ง
แล้วแบบเนี่ยรายล้อมด้วยเสียงปลาที่แบบว่า
ใช่จุกจิกจุกจิก
จุกจิกจุกจิกตามคลองที่คุณเสรีทำไว้
เป็นครั้งแรกเป็นครั้งแรก
อืม
ดีมากๆเลยนะ
ค่ะ
ปกติเราก็ใช้ชีวิตในเมือง พอมาเจออย่างนี้แล้วมันแบบมันมีเสน่ห์
อืม
มันก็ความสุขอะความสุขความสงบความ
อือฮึ เรียบง่ายเนาะ
ที่เรียบง่ายไม่ต้องไปเร่งร้อนอะไร
ค่ะ
นะ แล้วก็ เขาเรียกว่ามนุษย์ กับธรรมชาติก็ เป็นของคู่กันมานานแล้ว
ค่ะ
นะเพียงแต่ด้วยวิถีของโลกอะไรต่างๆมันก็ทำให้แบบมนุษย์ห่างไกลธรรมชาติเนี่ย
อืม
พอกลับมาอยู่แบบนี้แล้วมันรู้สึกว่ามันกลมกลืนอ่ะเขาเรียกมันกลมกลืนรู้สึกดี
ค่ะ อืม
แล้วก็รู้สึก เห็นด้วยกับคุณเสรี ที่ดำเนินตามแนวทางนี้นะ
เลือก อ่า
มันเป็นผมว่ามันเป็นทางที่เยี่ยมยอดเลย
ค่ะ
แล้วก็ทุกคนก็สามารถทำได้ด้วยนะก็อยากจะชักชวนครับ
อืม ค่ะ อืม
กุมภาครับ
4 กุมภาอ๋อพ้นโทษออกมาคือ4 กุมภาแล้ว
ใช่ ตอนนั้น คือ อยากจะทำมาหากินที่แบบว่าสุจริตที่ว่าไม่เหมือนแต่ก่อนที่เราทำแล้วอะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วพอดีว่ามีน้าสาวน้าชายอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็มาปรึกษามาคุยว่าอยากจะทำอะไร
ค่ะ
ในช่วงระยะเวลาเนี่ยผมใส่กำไล EM อยู่
อ๋อค่ะ
ผมก็เลยเล่าให้ฟังไปว่า ผมได้อบรม 14 วันในโครงการพระราชทานของพระองค์ท่านมา
ค่ะ ค่ะ
ในแนวเกษตร
ค่ะ
ก็เลยปรึกษากันคุยกัน เขาก็เห็นด้วยว่า เราก็น่าจะลองทำดู
อ๋อ
แล้วก็มีหัวหน้าทางเรือนจำหัวหน้าพี่ต้องจิตก็สนับสนุน
ค่ะ
ครับให้คำปรึกษาตลอด เราก็ปลูกผักก่อนเลยตอนแรกปลูกผักข้างๆบ้าน
ค่ะ
แล้วก็ขยายมาเรื่อยๆพอดีย่าก็ให้พื้นที่ตรงนี้ทำเกษตรที่ว่าเราตั้งใจทำได้
ค่ะ
ก็เลยได้ทำ
ค่ะ
พี่ป้าน้าอาพ่อแม่พี่น้องทุกคนช่วยความร่วมมือ
เห็นด้วย อืม
ย่าก็คือโต๊ะถูกไหม
ใช่ครับ
ที่เจอท่านเมื่อกี้ไง
นั่นแหละครับ
คนอิสลามจะเรียกโต๊ะ
ก่อนหน้านี้เคยทำเกษตรอะไรแบบนี้มาก่อนไหมคะ
ไม่เคยเลยครับ
ไม่เคยเลย
ใช่
ความรู้ที่ได้มาก็คือจากการอบรมโครงการโคกหนองนามาแล้วก็มา
ครับ
adapt ใช้กับชีวิตตัวเอง
ใช่
ใช่ครับ
เนี่ยมันเป็นประโยชน์มากเลยนะสำหรับโครงการของพระองค์ท่านที่พระราชทานไม่ได้สูญเปล่าเลยแหละ
ครับ
ค่ะ
สำหรับ เขาเรียกว่าการลงทุนทั้งลงแรงลงเม็ดเงินอะไรต่างที่พระองค์ท่านมอบให้กรมราชทัณฑ์ มันเห็นผลจริงแล้วก็ คนที่ได้รับการอบรมก็สามารถนำมาใช้ในชีวิตจริงได้เห็นไหม
อืม
มันเป็นสิ่งที่เยี่ยมยอดมาก
ค่ะ อันนี้คือจะยึดเป็นอีกหนึ่งอาชีพเลยด้วยไหมคะ
ใช่ครับ
เพราะว่าเรามองเห็นปลายทางมาแล้วว่าสามารถทำได้จริง
ครับ
เกิดขึ้นได้จริง
ใช่ครับ
แล้วก็ทำ
มันก็มีส่วนที่ยากบ้างครับ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าตั้งใจก็ได้หมดอะครับ
อ๋อ
ทำได้อยู่แล้ว
แล้วคนที่ไม่เคยรู้เลยเดี๋ยวนี้มีโซเชียล
ใช่ครับ
มี YouTube นะเยอะแยะมากมายแล้วก็ลอง
ครับ
search ไปสิโคกหนองนานี่คือเต็มไปหมดเลยนะ
ใช่
คนที่มีประสบการณ์เรื่องโคกหนองนามาให้ความรู้กันแล้วผมคิดว่าเรียนทาง YouTube ก็ได้
ครับ
เนี่ยคือ3เดือนทั้งหมดที่เห็นนี่คือ3เดือนที่คุณเสรีได้ลองลงมือทำจริงๆ
ใช่ครับ
เห็นผลลัพธ์แล้วเป็นยังไงบ้างคะภูมิใจกับตัวเองไหม
ภูมิใจครับ
ค่ะ
เวลาเห็นผลผลิตแล้วมันก็มีความภาคภูมิใจ แล้วก็ภาคภูมิใจว่าพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอา
ค่ะ
ทุกคนให้ความร่วมมือสนับสนุนหมดทุกอย่าง ที่เป็นอย่างนี้ได้ก็เพราะพวกเขาเนี่ยครับ
อืม
ที่ว่าช่วยเหลือกันทั้งหมด
อืม ค่ะ
มันมีความภาคภูมิใจ เห็นว่า เขามีความรักให้กับเรา ให้ทุ่มเทให้กับเราอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อืม
มันก็มีความภาคภูมิใจ
พอเห็นเราอยากจะทำเขาก็สนับสนุน
ใช่ครับ
อืมอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่นอกเหนือจาก
ผลผลิต
ที่เราได้รับเลยใช่ไหมคะที่ว่าผลผลิตที่ได้รับ
นอกจากผลผลิต
ใช่ครับ
สิ่งที่มีค่ามากกว่านั้นก็คือความสัมพันธ์ของครอบครัว
ครับ
ที่ทำให้เราได้รับรู้เต็มๆเลยว่าเฮ้ยเขารอ support เราตลอดเลยนะ
ใช่
ใช่
อ๋อ
เขารักเราก็คือตั้งแต่ตอนอยู่ในเรือนจำแล้วนะตอนเขามาเยี่ยมมาพูดคุยก็คือสัมผัสได้แล้วเฮ้ย
ใช่ครับ
เขารักเราจริงอะไรเงี้ยเราก็แบบ เป็นจุดที่เราอยากจะปรับเปลี่ยนตัวด้วยเหมือนกันนะผมก็เป็น
ใช่แล้วเราก็ไม่
แล้วยิ่งพอออกมาปรากฏเหมือนกันเลยเหมือนกันเดี้ยเลยนะเราก็เลยเฮ้ยเราต้องเปลี่ยนละเพราะเราทำให้คนที่เขารักเราเดือดร้อนอย่างมากนะ
ประสบการณ์เดียวกัน ค่ะ
ใช่ ไม่อยากให้ทำให้เขาผิดหวัง
อืม
ใช่แล้วพอออกมาในชีวิตจริงแล้วอ่ะ
ไม่อยาก
ได้มาอยู่ใกล้ชิดกันจริงๆแล้ว ยิ่งรับรู้และสัมผัสได้ถึงความรัก ที่เขามีให้เราอย่างมากมากมากกว่าตอนอยู่เรือนจำอีกนะเพราะมันได้เห็น
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อ
ได้ เห็นการกระทำได้เห็นคำพูดได้เห็นสีหน้าแววตากันตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยกิจกรรมโคกหนองนามันเป็น นอกเหนือจากผลผลิตอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นการ ร่วมแรงร่วมใจกันของครอบครัวคุณเสรีแล้วก็
ใช่ครับ
เป็น เขาเรียกว่าเป็นผลลัพธ์ ของความรักดีกว่าเรียกว่างี้ผลลัพธ์ของความรัก ที่สามารถสัมผัสได้แต่ต้องได้จริงที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้
มีความสุขทางใจอย่างมากครับ
อืมได้ขอบคุณครอบครัวยังไงไหมหรือได้ยังไงบ้างไหมคะบอกความรู้สึกกับเขาบ้างไหมคะ
ก็บอกครับ บางทีก็บอกผ่านทาง
อา
Facebook เขาก็จะไปเห็นกันเองอะไรประมาณเนี้ยครับ
ค่ะ
ก็แบบว่า กว่าจะมาถึงทุกวันนี้ได้ก็ผมก็จะมีรูปพวกเขาลงอะไรประมาณเนี้ยครับ
ค่ะ
ว่าคนพวกนี้คือเป็นแรงกำลังใจ แรงผลักดันทุกอย่างช่วยกันทำอะไรเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
ลงรูปแล้วก็ข้อความขอบคุณ
อืม
ใช่ครับ
เขา
อืมแล้วก็เหมือนเป็นหลักยึดเหนี่ยวเราด้วยหรือเปล่าว่าเราจะไม่เดินทางผิดอีกแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับ
อืม
ผมก็เคยพูดใน Facebook ไว้
ค่ะ
ครับ
อืม
พูดว่ายังไงบ้างในตอนนั้น
เล่าให้ฟังได้ไหมว่ามีอันไหนที่มันเป็นความในใจเราที่อยากบอกจังเลยจนได้ออกมาแล้วเราได้บอกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เกี่ยวกับเรื่อง การปรับเปลี่ยนอะไรเงี้ย
มีครับ
มีอะไรบ้างคะ
ก็บอก ออกมาก็จะไม่ทำให้ผิดหวังอีกให้เสียใจเหมือนเดิม
อ๋อ
ให้ลำบากใจ
ค่ะ
ก็ขอโทษพวกเขา
ที่เคยทำให้เสียใจผิดหวัง
ใช่ครับ
คือตอนนี้คุณเสรีเขามีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนแล้วไงเพราะฉะนั้นเนี่ยการเดินทางผิดอะไรมันเป็นไปไม่ได้แล้วเพราะว่าเขามีแนวทางแล้วก็เป้าหมายที่ชัดเจนแล้วก็เห็นเป็นรูปธรรมแล้วไง เขามีความสุขกับตรงนี้นะแล้วก็เริ่มสนุกผมดูแล้วเขาเริ่มสนุก
ครับ
แล้วก็อยากจะคิดต่อยอดทำนู่นทำนี่ไปเรื่อยๆมันกำลังแบบมีความภูมิใจชีวิตใหม่
เป็น ชีวิตใหม่ อา
แล้วก็ มันเห็นผล
ค่ะ
นะแล้วก็โปรเจกต์ต่างๆของคุณเสรีก็ยังมีอีกเยอะแยะนะเรื่องการ
อืมในอนาคต
เปิดร้านตัดผมข้างๆของอะไรร้านเนื้อสเต๊ะผมก็แนะนำไปว่าเนี่ยห่อหมกเห็ดที่ปลูกเนี่ย ไปปิ้งข้างๆเนื้อสเต๊ะได้นะอร่อยมากจริงๆแล้วครั้งแรกในชีวิต ซึ่งเขาบอกว่าเป็นสูตรของทางบ้านด้วยนะ
อ๋อ
คิดค้นกันเองด้วยนะ
ครับ
มีแค่ปลากับเห็ด2 อย่างแล้วก็พริกแกง
ค่ะ อืม
ซึ่งมันดีต่อสุขภาพมาก
ค่ะ
ก็เลยแนะนำลงไป
เห็นว่าจะเปิดร้านกาแฟด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ร้านกาแฟอีกอะไรอีก
อนาคตอันใกล้นี้
ใช่ครับ
ก็เนี่ยถึงบอกไงว่าพอคนเรามีเป้าหมายชีวิตแล้วมัน การเดินทางผิดทางผิดพลาดอะไรเงี้ยมันคงไม่เกิดขึ้นละ
ค่ะ
ใช่ไหมส่วนใหญ่คนที่ทำผิดพลาดคือเขาเคว้งอ่ะ
อืม
ถ้าไม่รู้จะมองหาอะไรยังไงจับจุดไม่ถูกกับชีวิตอ่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมพอคนเรามันมีเป้าหมายทุกอย่างเนี่ยมันจะมุ่งไปทางนั้นแล้วมันจะไม่วอกแวกไง
อืม
ใช่ ยังไงบ้างนะเห็นคุณเสรีบอกเรื่องของคนที่พ้นโทษออกมาหรือแม้กระทั่งคนที่อยากจะยึด
อืมแล้ว
ให้มาหาได้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมหรือไม่ต้องพ้นโทษก็ได้เอาแบบหรือคนไม่พ้นโทษหรือ
สามารถโปรโมทได้เลยนะ ใครก็ได้
ครับ
ใครก็ได้ทั่วไปที่เห็นแล้วแบบเออสามารถทำได้จริงนะสนใจสามารถ
ครับไม่
ใช่แล้ว
มาขอความรู้คุณเสรีได้เลยใช่ไหมคะยินดี
ช่วงนี้คือคนตกงานเยอะนะต้อง
ค่ะ
ครับ
ยอมรับพิษโควิดนะทำให้ชีวิตมนุษย์ทุกคนเปลี่ยนไปหมด
ค่ะ
แล้วก็เรื่องของรายได้เรื่องของการเป็นอยู่มันเปลี่ยนไปหมด
ค่ะ
ครับ
อันนี้ผมเชื่อว่าโคกหนองนาจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคน ที่กำลังหาทางออกอยู่ เรียกว่าทางรอดนะอยากให้คุณเสรีช่วยโปรโมทว่า ถ้าอยากจะเรียนรู้อะไรให้มาหาอะไรหรือมาสอบถามมาพูดคุยได้ที่ไหนยังไง
ยินดีให้คำแนะนำอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้า ท่านไหนที่ว่าสนใจแล้วอยากจะ เพาะเลี้ยงเห็ดหรือปลูกพันไม้
เลี้ยงปลา อ่า
เลี้ยงปลาก็ให้มาสอบถาม เข้ามาที่บ้านได้เลยครับหรือว่าจะมาเก็บผลผลิตเอาไปรับประทานก็ได้
อ่า ให้กินฟรีเลยเหรอคะ
ให้ฟรีเลย
ใช่ครับ
โอ้
เพราะว่าความตั้งใจก็เป็นแบบนั้นอยู่แล้วที่ทำ
ค่ะ
ครับ
อ๋อคือ
แบ่งปันด้วย
แบ่งปันด้วยนอกจากตัวเองครอบครัวแล้วก็แบ่งปันให้กับผู้อื่นด้วย
ใช่
อ
ครับ
อันนี้คือสุดยอดืมากตามเจตนารมณ์เลยนะ
ม
แล้วเรามีอะไรที่ คนที่เขาอยากจะมาติดต่อเราได้ไหมเช่น Facebook หรืออะไรยังไงเราแจ้งได้เลยนะ
มีครับ
ได้ไหมคะ
มีทาง Facebook ครับ
เออ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อ Facebook ว่ากุซีสุขพลอยครับ ชื่อทางอิสลามผม
อ๋อ
สะกดยังไงลองภาษาไทยภาษาอังกฤษ
สะกดยังไงสะกดให้หน่อยค่ะ
ภาษาไทยครับ
ค่ะ
อ่า
กอไก่สระอุรอเรือโซโซสระอีแล้วก็นามสกุลผมสุขพลอยครับ
อืม
ก็
เหมือนอย่างที่ป้ายแหละครับ
สอเสือ
ครับสอเสือสระอุขอไข่
สระอุขอไข่
เออ
พอพาน
รอ
ลอลิงออ่างยอยักษ์ครับ
ลิง อ๋อเข้าไปติดตามได้ Facebook เลย
ใช่ครับ
อ๋อก็คือว่าใครอยากหาความรู้อยากจะขอความแนะนำ
หรืออยากจะมาที่นี่เข้าไป
ครับ
หรืออยากจะมาที่นี่มาดูงาน
สอบถามได้มายังไงคุณเสรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าจะอยากจะมาที่นี่ก็นี่ปักหมุดได้เลยครับ โคกหนองนาสุขพลอย
อ๋
ก็จะขึ้นแล้วครับ
อ๋อ
อ
อ๋อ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  Google เลย
มีอยู่ใน Google เลยเหรอ
Google
ใช่ไหมมีอยู่ใน Google เลยป่ะเขาเรียก Google ป่ะ
Google Map
Google Map เออ
Google Map
ใช่
อ๋อ
เจ๋วเลยอ่ะ
จริงค่ะ
เอออยากจะมีบ้างแต่คงไม่เหมาะ <laughs> ปักหมุดตัวเอง
จริงทั้งสองท่านนะคะทั้งแพทและคุณเสรีพูดได้ว่าเป็นตัวอย่างของคนที่พ้นโทษออกมาแล้วสามารถเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้อย่างมีคุณภาพและมีความสุขเลย
ครับ
ภูมิใจในตัวเองไหมคะ
ภูมิใจครับ
รู้สึกยังไงบ้าง
ภูมิใจในครอบครัวมาก
ค่ะ
ที่ให้โอกาสและสนับสนุนผม
อืม
ความเข้าใจและความรักในครอบครัวเนี่ยครับ สำคัญที่สุดผมก็อยากจะให้ครอบครัว
อืม
ของคนอื่นที่มีลูกมีหลานที่พ้นโทษออกมาอยากจะให้ครอบครัวเขา ให้ความรักความใจใส่
ช่วยกันดูแล
ใช่ ผลักดันเขาไปในทางที่ดีอะครับ
อืม
อืม
เพราะบางคนก็ เขาอยากจะทำแต่ทางครอบครัวไม่มีกำลังใจหรือไม่มี
ไม่มี ไม่มี
ไม่สนับสนุน
ไม่มีหลักอ่ะขาดหลักอ่ะ
ใช่ครับ เขาก็จะกลับไปทำความผิดเหมือนเดิม
อืม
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 ก็อยากจะให้ครอบครัวแต่ละคน
เข้าใจให้อภัยให้โอกาสลูกหลานตัวเอง
ช่วย ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อืม
เขาจะได้มีกำลังใจในการกลับตัวกลับใจเหมือนคุณเสรีใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
อืม
ก็ ไม่ค่อยได้ ไม่ได้มองความสำคัญนะครับ เพราะ
แต่เมื่อก่อนเราก็ละเลยตรงนี้เหมือนกันใช่ไหมคะยอมรับเลยว่าเราก็ละเลย
ใช่ ใช่ครับ
อืม ตอนนี้รู้ซึ้งแล้วว่ามีใครรักเราได้เหมือนครอบครัวละ
แล้ว ครับ
ได้เท่าครอบครัวละ
ครับ
อืม
ผมอยากจะพูด
เห็นชีวิตเขาแบบนี้เป็นยังไงบ้างอืม
เรื่องครอบครัวเราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอ่ะ
ค่ะ
บางคนก็อาจจะขาดสิ่งต่างๆเหล่านี้เช่น ครอบครัวก็อาจจะไม่ได้อบอุ่นไปทุกครอบครัวนะเราต้องยอมรับแต่ทีนี้เราจะทำยังไง ให้ชีวิตเราอ่ะเดินไปในเส้นทางที่ถูกที่ควรได้อ่ะ
ค่ะ
เราก็ต้อง ต้องมีแกนในตัวเองต้องมีเป้าหมายในตัวเองแล้วก็ความมุ่งมั่นในการทำความดีที่มันมาจากข้างในอ่ะ
หนักแน่นแน่วแน่ใน
หนักแน่นแน่วแน่ไม่จำเป็นที่ต้องรอให้คนอื่นมาประคับประคองนะ
ความเชื่อตัวเอง อ่า อันนี้ดี
ผม ใช่เพราะว่าต้องยอมรับว่า คุณเสรีหรือผมอ่ะผมก็โชคดีว่ามีครอบครัวที่ดีไง
ค่ะ ค่ะ
แต่บางคนเขาไม่ได้มีแบบเราต้องยอมรับตรงนี้แต่ก็
ฉะนั้นก็ให้ใช้ตัวเองเป็นหลัก
ใช้ตัวเองเป็นหลักไม่ใช่แบบ ไป
ไม่ต้องรอคนอื่นตลอดเวลา support ตลอดเวลา
รอคนอื่นว่าอ้างเหตุผลอ๋อเพราะฉันไม่มีคนประคับประคองแล้วก็ทำไม่ได้จริงๆแล้วมันไม่ใช่มันเริ่มด้วยตัวเองได้
ไม่ต้องมีเงื่อนไขมาก ค่ะ ค่ะ
นะก็อยากจะฝากตรงนี้ด้วยฮะเพื่อตัวคุณเองนั่นแหละนะไม่ใช่ใครหรอก
ค่ะ
ครับ
อืมขอบคุณมากๆทั้งสองท่านเลยนะคะ
ครับสวัสดี
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ